สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.1 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการนะครับนะ ด้วยใจที่ปล่อยวางนะจึงมาชวนคุยสัพเพเหระนะครับ ช่วงนี้นะงานจะยุ่งสักนิดนึงนะครับพอดีมีการเตรียมนะที่จะประชุมนะเชิงสัมมนานะครับออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ก็จึงต้องมีการเจาะลึกลงไปนะครับเพื่อมองลึกนะเพื่อให้ มีความนิ่งพอนะที่จะคาดการณ์ประเมินสถานการณ์ ทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในปี 2564 ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร ในมุมมอง เชิงลึกส่วนตัวนะครับ แต่ก็คงจะไม่พูดออกในที่สาธารณะมากเกินไปนะแต่ก็เตือนกันนะครับใน FC และผู้รับชมนะว่าสิ่งที่ผมคาดการมองเห็นเนี่ย ในปีหน้านะครับ 2564 เนี่ย นะคงไม่ได้ ดีกว่าในปี 2563 นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ติดตามช่องผมอยู่แล้วนะใน ArjarnSek 5.0 5.1 เนี่ยนะครับถ้าท่านติดตามทุกคลิปอยู่แล้วนะและท่านก็นิ่งพอที่จะประติดประต่อภาพเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ นะครับโดยที่ท่านมองโลกให้ทั่วถึง นะเห็นเหตุการณ์สถานการณ์ปรากฏการณ์ นะด้วยใจที่เป็นกลางนะครับสบายๆนะ เราจะสบายๆได้อย่างไรก็แปลว่าเราควรจะมีการเตรียมตัวให้พร้อมในระดับหนึ่งนะถ้าใครจำได้นะครับตั้งแต่ปี ที่แล้วนะผมก็บอกว่าให้ทุกท่านกระจายความเสี่ยงไว้ ถึงเหตุการณ์สถานการณ์นะครับที่จะเกิดเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดทั่วโลก นะครับซึ่ง ในปีที่แล้วผมบอกว่าผมเห็นโอกาสมากกว่า 50% ที่จะเกิดนะครับ ก็ให้กระจายสภาวะ นะครับเรื่องของทรัพย์สิน ทั้งใน สถานการณ์เงินฝืดก็คือเงินทองหายาก เงินเฟ้อนะครับข้าวของอาจจะขึ้นราคา นะหรือว่าถึงขนาดเงินเฟ้อมโหฬารนะอาจจะสูญเสียเสถียรภาพของค่าเงิน แล้วก็เศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ นะซึ่งผมเรียกว่า global Great Depression นะสิ่งนี้ผมพูดเมื่อ 1 ปีที่แล้วนะครับนะประมาณ กันยายนตุลาคมพฤศจิกายนปี 2562 นะ มันมาสัมมนา ออนไลน์นะครับครั้งนี้นะผมก็เลยต้องเตรียมนะเนื้อหา เพื่อมองลึกนะครับนะมองด้วยความนิ่งนะมากกว่า ธรรมดาสักนิดหนึ่งนะครับนะสำหรับบางทีผู้ที่จะเข้าร่วมประชุมสัมมนาเนี่ย อาจจะต้องการความชัดเจนมากขึ้น นะอาจจะต้องการมุมมองส่วนตัวผมนะซึ่ง จะมอง เขาเรียกว่าอะไรนะหมายถึงว่าพูดได้เฉพาะเจาะจงในกลุ่มปิดนะได้มากขึ้นนั่นเองนะ แต่ว่านะครับอย่างไรก็ตามนะจึงมาชวนคุยกันนะในช่องนี้นะคุยสบายๆหน่อยนะช่องนี้ ไม่ค่อยได้ตั้งหัวข้อนะสคริปต์เท่าไหร่ ก็จะชวนคุยไปเรื่อยๆนะครับว่าพยายามมองโลกนะครับนะให้เป็นมุมกว้าง นะฮะแล้วก็ พยายามดูเหตุการณ์สถานการณ์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ด้วยความเข้าใจนะด้วยใจที่เหมือนกับว่าสบายๆนะถ้าเกิดคนไหนใจไม่สบายเนี่ยเวลาดูเหตุการณ์สถานการณ์เนี่ยบางทีมันมีความห่วงมีความวิตกกังวลมีความเครียดอย่างเงี้ยนะเราก็ทำให้เรามองอะไรไปเนี่ย มันเกิดจากความอยากหรือไม่อยากนะให้มันเป็นไปทำให้เหมือนกับว่าอิสระในการมองของเราเนี่ย นะมัน ขาดหายไป หลายครั้งเนี่ยนะครับเวลาผมมองพวกเหตุการณ์สถานการณ์อย่างเงี้ยนะบางทีผมก็ต้อง อยู่เฉยๆนิ่งๆบ้าง บางทีพอฟังข้อมูลข่าวสารมาแล้วเนี่ยนะครับนะต้องใช้เวลาบางทีห่าง นะออกจาก การติดตามข่าวสารอยู่นะอาจจะเป็นหลายชั่วโมงหรือเป็นวันเหมือนกันนะครับนะเพื่อทำให้จิตมัน อยู่ในสภาวะ นิ่งๆนะสบายๆนะไม่มีสภาวะที่รู้สึกว่า มันจะต้องไปตึงเครียดนะครับนะความอยากหรือไม่อยากอะไรนะ หนึ่งในเหตุผลก็คือว่าผมมีการเตรียมการตัวเองนะในเรื่องของสินทรัพย์ที่แท้จริงนะครับเรื่องของ สภาวะเงินฝืดเงินเฟ้อเงินเฟ้อมโหฬารและเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่เนี่ยนะไว้ในระดับหนึ่ง ก็เรียกว่าไม่ค่อยมีความห่วงกังวลมากนะครับนะหรือวิตกกังวลมากนะเหมือนหลายท่านนะหลายท่านนี่บางทีอาจจะรู้สึก มันมีอะไรอยู่ในใจนะมันสงบไม่ได้นะครับบางท่านนี่ถึงขนาดฟุ้งซ่านด้วยซ้ำไปบางท่านถึงขนาดจิตตกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะจึงแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามโดยส่วนตัวนะ เวลาผมประเมินสถานการณ์ต่างๆเนี่ย ผมก็มองว่าสถานการณ์ในปี 2564 เนี่ยนะ คงไม่ดีขึ้นกว่าปี 2563 ถึงแม้หลายท่านจะพูดในทำนองว่าเดี๋ยวจะมีวัคซีนเดี๋ยวจะมีอะไรนะ แต่เมื่อผมสังเกตผมเคยพูดหลายครั้งว่าการเห็นบางทีมันสำคัญกว่า การที่เขาพูดออกมา หมายถึงว่าเราสังเกตเห็นอะไรด้วยตาของเรา เราสังเกตสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับบางทีสิ่งที่เราสังเกตเห็นเนี่ยมันสำคัญกว่าฟังที่คนพูดออกมาแถลงออกมา เหตุผลเพราะว่า คือบางทีเนี่ยนะคนที่แถลงออกมาพูดออกมาเนี่ย ก็เหมือนจะพยายามเอาข้อมูลต่างๆนะที่มันเกิดปรากฏขึ้นมาเนี่ยนะพยายามพูดให้มันดีขึ้นนะพยายามจะเชปปิ้งทำให้รูปร่างที่มันแย่ๆบิดๆเบี้ยวๆอยู่แล้วเนี่ยนะทำให้มันดูดีขึ้นนะจึงทำให้ ดูเหมือนว่าเราฟังแล้วเนี่ยนะมันไม่ตรงชัดเจนเข้าเป้านะบางทีเหมือนพูดอ้อมนะบางทีพูด คือพยายามพูดด้านที่มันดีนะด้านที่มันบวกนะแต่ไม่พูดด้านที่มันเป็นลบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ มันทำยังไงเราถึงจะสามารถจะ มองเห็นได้ล่ะก็แปลว่าตัวเราเองเนี่ยต้องใช้ความสังเกตเอาใช้การสังเกตจากสิ่งที่เราเห็นนะมากกว่าที่จะไปฟังข้อมูล ที่เขาพูดออกมานะหลายครั้งเขาพูดออกมาเราก็ พูดได้ยากเหมือนกันนะแต่ว่าดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยจะพยายามพูดในด้านบวก ในด้านดี อย่างเช่นพูดในเรื่องของการฟื้นตัวฟื้นตัวฟื้นตัว แต่เราก็จะเห็นสถานการณ์เนี่ย มันดูเหมือนมัน ตรงกันข้าม หรือเป็นสถานการณ์ที่ ถ้าเราสังเกตเนี่ย จากคนที่เขาอยู่ระดับสูงกว่าเรานะเช่นคนที่ เป็นมหาเศรษฐี นะคนที่ เป็นอยู่ในกลุ่มนายทุนอีลิทเนี่ย นะเขาขยับเขยื้อนนะการลงทุนกองทุนของเขาเนี่ยไปทิศทางไหน เราก็จะมองเห็นว่าบางทีมันไม่สอดคล้องกับข้อมูลข่าวสารนะครับจากรัฐบาลนะที่บอกว่ามันฟื้นแล้วมันดีแล้ว มันดีขึ้นนะเดี๋ยวปีหน้าก็ดีขึ้นเนี่ยแต่เราดูแล้วเหมือนกับว่า กลุ่มอีลิทบางส่วนนะ คนรวยบางส่วนเนี่ยได้ขยับเขยื้อนนะครับนะในการที่จะ กระจายความเสี่ยงไว้แล้วนะ ถ้าเราดูอย่างในต่างประเทศเนี่ยอย่าง นายวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับนะก็มีการ ที่จะ ขาย หุ้นนะครับนะสายการบินหุ้นธนาคารออกไป เองก็เข้าไปซื้อหุ้น นะครับของเหมืองทองคำ หรือว่าอย่างการลงทุนของนายเรดาริโอนะครับมหาเศรษฐีเนี่ย ก็ดูเหมือนว่ามีการขยับเขยื้อนนะครับนะไปในทางกระจายความเสี่ยงที่เขาพูดถึง นะกระจายความเสี่ยงในเรื่องของสินทรัพย์ประเภทต่างๆนะกระจายความเสี่ยงในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์ในประเทศต่างๆกระจายความเสี่ยงในค่าสกุลเงินนะครับต่างๆนะเพราะว่ากรอบการมองของเขาเนี่ยเราก็มองว่ามันมีความเสี่ยงใหญ่ ความเสี่ยงจาก3เรื่องนะเรื่องของแรงบีบอัดจากช่องว่างความเหลื่อมล้ำ นะครับแล้วก็เรื่องของหนี้สิน นะซึ่งมัน เกิดมากขึ้นนะแล้วก็เรื่องของอำนาจเกิดใหม่ ที่ขึ้นมาท้าทายนะระเบียบโลกนะที่ถูกเขียนกำหนดมาด้วยอำนาจเก่า เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับนะเขาก็มองเห็นว่ามัน มันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะซึ่งเขาเองก็ไม่ เรียกว่าเขาเองก็ลดความเสี่ยงแล้วกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกนะครับว่าบางที เราต้องดูเขาเหมือนกันนะว่าทำไมนะ คนระดับสูงๆซึ่งข้อมูลเขามากกว่าเราเนี่ยเขาถึงเริ่มขยับตัวนะขยับเขยื้อนตัว นะเขาไม่ปล่อยไปเรื่อยๆนะ ในขณะที่ดูเหมือนว่าสื่อ นะครับ มันก็มีแตกเป็นสองฝ่ายนะสื่อบางฝ่ายก็จะมองว่าเดี๋ยวก็ฟื้นตัวนะแต่สื่อบางฝ่ายก็ดูเหมือนว่ากระพือข่าวว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะครับมันจะร่วงล่มนะในตลอดอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยสื่อในสหรัฐในตะวันตก ก็ พูดถึงความหวาดวิตกนะครับของนักลงทุนนะที่ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันจะ crash เกิด market crash เกิด หุ้นร่วงล่มลงมานะก็ทำให้ นักลงทุนเนี่ยนะครับนะก็เช็คข่าวกันนะรายวันเหมือนกันโยกย้ายการลงทุนเราเลยเห็นตลาดนะไม่ว่าเป็นตลาดทุนตลาดหุ้นนะตลาดพันธบัตรรัฐบาลนะตลาดทองคำ มันแกว่งผกผันมากนะค่อนข้างมากแล้วก็คาดเดาได้ยากเหมือนกัน เพราะว่าบรรดานักลงทุนก็โยกย้ายกันนะครับ เพราะมีข่าวลือข่าวปล่อยนะมีอะไรต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าตัวเราเนี่ยนะครับนะไม่ต้องการนะครับนะตกไปอยู่ภายใต้สภาวะนะครับนะที่ หวั่นไหวนะครับกระแสพวกนี้มากเกินไปเนี่ย ผมจะบอกว่าต้องเตรียมตัว นะเราต้องเตรียมตัว โดยมีคลิปหนึ่งผมก็พูดถึงเรื่องของสินทรัพย์ที่แท้จริงนะครับกับสินทรัพย์ ทางการเงินนะครับสินทรัพย์ที่แท้จริงผมเรียกมันว่า real asset คือสินทรัพย์ที่จับต้องได้ นะเช่นบ้านที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยนะนี่คือสินทรัพย์ที่แท้จริง รถยนต์นะครับนะที่เราใช้ในการขับขี่ นะรับส่ง นะครับ คมนาคม นะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยอันนี้ก็คือสินทรัพย์หรือทรัพย์สินที่แท้จริง ที่ดินเพาะปลูกนะครับนะที่ให้ผลผลิต อาจจะไม่ใช่เงินนะแต่เป็นเรื่องของอาหารการกินนะครับเช่นพวกข้าวพืชผักผลไม้ นะครับมันสามารถจะลด นะค่าใช้จ่ายของการที่เราต้องใช้เงินไปซื้อข้าวของ อันนี้คือสินทรัพย์ที่แท้จริง Physical Gold นะครับนะทองคำที่จับต้องได้นะไม่ใช่ Paper Gold ไม่ใช่ทองคำกระดาษ ซึ่งผมก็ได้พูดให้ฟังว่า ทองคำเนี่ยนะครับมันสามารถ storage wealth ได้อย่างไรนะโดยนำข้อมูลนะครับนะที่อ้างอิงมาจากคุณไมค์มอร์นี่นะครับซึ่งเขาก็ได้พูด ให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนนะว่าสมมติว่า1ออนทองคำเนี่ยนะครับนะย้อนไป ในปี 1929 นะครับก่อนเกิด Great Depression อีกนะย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1919 นะก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 อีกอย่างเงี้ยนะครับ ราคาทองคำมันอยู่ที่นะ25 ดอลลาร์ต่อ 1 ออนซ์แปลว่า 1 ออนซ์ทองคำในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันมีมูลค่าเท่ากับ 25 ดอลลาร์ พอต่อมาเกิดวิกฤต Great Depression ในปี 1929 นะครับนะก็ทำให้นะ ระบบธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินของสหรัฐเนี่ยปั่นป่วนเหมือนกันนะผู้คนก็แห่ไปถอนเงิน ทำให้แบงก์ล้มนะครับแบงก์รันนะล้ม ระเนระนาดนะครับหลายพันแห่ง สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ ผู้คนก็สูญเสียความเชื่อมั่นไปกับระบบเศรษฐกิจและการเงินสหรัฐในช่วงนั้นนะครับค่อนข้างแรง นะครับนะผู้คนก็ยังพยายามไปนะแห่ถอนเงินนะครับอาจจะแห่ถอนทองคำด้วยก็ได้นะเพราะยุคสมัยนั้นนี่ มาตรฐานของเงินกระดาษยังผูกติดกับทองคำอยู่นะที่อัตราการสำรองที่ 40% นะฮะ เมื่อเกิดความแตกตื่นแบบนี้ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะไปยึดครองนะก็เรียกว่า hard asset นะสินทรัพย์ที่แท้จริง นะ real asset มันก็เป็นไปได้ว่าผู้คนก็แห่ไปนะครับขอเปลี่ยนเงินกระดาษนะครับ fiat currency ในเงินกระดาษมาเป็น ทองคำนะฮะซึ่งตรงจุดนี้นะครับก็ทำให้ประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์เนี่ย อาจจะมองเห็นนะครับว่ามันเกิดประเด็นเรื่องของความเชื่อมั่นนะ กำลังสูญเสียความเชื่อมั่นนะความน่าเชื่อถือ จึงได้ออก Executive Order นะครับนะคำสั่งในการที่จะยึดทองคำกลับมานะ เพื่อจะไปแบ็กเงินกระดาษนะเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมาแล้วก็ใช้นโยบาย New Deal นะข้อตกลงใหม่ เพื่อจะประสานนะครับให้ประชาชน นะครับกลุ่มทุนธนาคารต่างๆเนี่ยสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าต่อได้ ซึ่งก็ถือว่าทำได้สำเร็จนะครับนะหลังจากนั้นปี 1934 เป็นต้นมา GDP สหรัฐนะครับที่เคยติดลบกันมาตั้งแต่ ปี 1930 ปี 1931 ปี 1932 ไปจนถึงปี 1933 ก็คือปีสุดท้ายที่ GDP สหรัฐติดลบ ก็แปลว่าปี 1934 เริ่มที่จะออกจากลม ปี 1935 36 37 ก็เป็นยุคที่สหรัฐนะครับเก็บทองคำได้มาก นะครับนะ จนมาถึงช่วงเข้าสู่มหาสงครามโลกครั้งที่2นะครับนะก็ยิ่งได้ทองคำมากเพิ่มขึ้นอีกเนื่องจากว่าสหรัฐผลิตนะพวกสินค้าอาหารอุปโภคบริโภคส่งไปทางยุโรปซึ่งเป็นสมรภูมิรบ ในช่วงแรกๆนะครับของมหาสงครามโลกครั้งที่2ก็ทำให้สหรัฐนี่รวยด้วยทองคำนะครับมีทองคำกลับมาสู่ประเทศอ่ะคือทองคำจากทั่วโลกอ่ะ2ใน3เนี่ยมาอยู่ที่สหรัฐ นะสหรัฐก็รวย ก็ยิ่งมีความมั่นคงนะครับนะทางด้านเศรษฐกิจการเงินนะในยุคสมัยนั้นนะครับและหลังจากที่มี Bretton Woods Agreement นะข้อตกลง ทางการเงินใหม่ นะเกิดขึ้นในปี 1944 เนี่ยนะหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2สหรัฐก็ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจนะครับนะมาจน ถึงทุกวันนี้แหละครับนะมันเกิดมาจากความแข็งแกร่งความมั่งคั่งนะครับจากการที่มีทองคำนะมีสินทรัพย์ที่แท้จริงแบ็กเงินกระดาษนะจนกระทั่ง ทางสหรัฐมั่นใจว่านะครับนะเงินกระดาษของตนเองไม่จำเป็นต้องแบ็กด้วยสินทรัพย์ที่แท้จริงอย่างทองคำอีกแล้วนะในปี 1971 นะจากการประกาศของประธานาธิบดีนิกสันนะ แต่ว่าเมื่อถึงวันหนึ่งนะครับเมื่อเกิดวิกฤต ทางเศรษฐกิจถดถอยอย่างเช่นในวิกฤตปี 2000 ปี 2008 นะครับแล้วมาครั้งนี้เนี่ย เราก็จะเห็นว่านะครับโมเดลของธนาคารกลางนะครับในการที่สร้างหนี้สินพิมพ์เงินออกมาเนี่ย ดูเหมือนว่านะครับหนี้สินเนี่ยมันจะเป็นเหมือนลูกระเบิด มหึมานะ ที่มันเป็นตุ้มถ่วง นะให้การเติบโตทางเศรษฐกิจการเงินโลกเนี่ย กำลังถูกตั้งคำถามนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า มันเป็นหลักการของการใช้หนี้สิน ที่สร้างใหม่มาชำระหนี้สินเก่า อยู่ตลอดเวลานะ ดูเหมือนว่าไอ้ตุ้มถ่วงของหนี้สินเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับจนดูเหมือนว่ามันจะไม่สามารถจะ ไล่ชำระหนี้สินเก่าได้ทัน เราดูได้จากย้อนประวัติศาสตร์นะครับว่า ขนาดของหนี้สินโลกต่อ GDP เนี่ย นะมันขยายโตขึ้นเรื่อยๆนะก่อนเกิดวิกฤตโควิด -19 เนี่ยมันอัตราส่วน 3:1 หนี้สินต่อ GDP โลกนี่ 3:1 แล้วพอมาเกิดวิกฤตโควิด -19 เนี่ยนะธนาคารกลางต่างๆแล้วก็เปิดแท่นพิมพ์กันใหญ่สร้างหนี้สินกันใหญ่พิมพ์กันใหญ่เพื่อเอาหนี้สินใหม่มาอุ้มหนี้สินเก่า นะเพื่อยืดอายุออกไป แล้วเราคิดดูสิครับว่าหนี้สินใหม่เทียบกับ GDP ใหม่ ซึ่งหนี้สินเพิ่มขึ้น GDP ลดลงเนี่ย อัตราส่วนจะกลายเป็น 4:1 หรือเปล่า ก็น่าจะไปในทิศทางนั้นนะครับ มันสิ่งนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเราต้องมองโลกเนี่ยให้ทั่วถึง ให้เห็นเหตุการณ์นะสถานการณ์ปรากฏการณ์เนี่ย นะครับอย่างตรงไปตรงมา อย่างตัวเลขที่ผมพูดให้ฟัง หรือว่าถ้าเราดูเนี่ยนะสถานการณ์ในสหรัฐนะครับนะผ่านไป 6 เดือนหลังจากที่เกิดโควิด -19 นะตอนนี้ก็มี ข่าวออกมามากมายนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันเหมือนกับฟรีฟอลนะมันตกอย่างอิสระ มันเหมือนกับว่า ถึงแม้นะครับธนาคารกลางรัฐบาลจะเข้าไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะก็ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจก็ยังก็ดิ่งต่อไปอีกนะเพราะว่ามันมีคนที่ว่างงานนะครับจำนวนมากดูได้จากไหนฮะ ดูได้จาก บันทึกนะครับนะว่ามีคนเนี่ย ไปลงทะเบียนขอใช้สิทธิการว่างงานเนี่ยร่วม 60 ล้านคน ซึ่งตัวเลขตัวนี้อาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะเพราะว่ามันมีข้อมูลว่าบางทีเข้าไปนะ ลงทะเบียนแล้วคอมพิวเตอร์ล่มบ้างไอ้นู่นไอ้นี่เป็นอุปสรรคปัญหาอีกนะ มันตัวเลขเหล่านี้บางทีมันก็ไม่อัปเดตก็ไม่ชัดมันก็ไม่ชัดเจน นะครับ รวมถึงข่าวที่ออกมาเรื่อยๆว่า ไอ้แพ็กเกจของการกระตุ้นนะครับนะที่ช่วยเหลือชนชั้นกลางและล่างในสหรัฐเนี่ยนะก็ดูเหมือนว่ามันยังเป็นเกมการเมืองเป็นประเด็นการเมืองกันอยู่ ในขณะที่ข่าวนะครับนะไม่กี่วันมานี้นะก็จะเห็นว่า มีการที่ องค์กรนะบริษัทใหญ่ๆของสหรัฐเนี่ยสายการบินนะโรงแรม นะครับหรือว่าอย่างองค์กรใหญ่ๆเนี่ยนะก็เริ่มที่จะมีการให้พนักงานหยุดโดยที่ไม่จ่ายเงินนะเขาเรียกว่าเฟอร์โลก็คือ หยุดพักนะลาพักไปเฉยๆก็ไม่จ่ายเงินนะ เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องเห็น ถึงเหตุการณ์สถานการณ์ที่ปรากฏ แล้วบางทีไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะสำคัญนะครับนะกว่าใครจะมาแถลงตัวเลขอะไรซะอีก ซึ่งนักวิเคราะห์นะบางฝ่ายก็บอกว่า มันดีขึ้นแล้วนะมันฟื้นแล้วนะปีหน้าก็ดีฟื้นแล้วดีแล้วนะครับแต่สิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่า ก็คนว่างงานก็ยังเยอะอยู่ นะ หรือถ้าเรามองย้อนกลับมาที่บ้านเราเนี่ยก็จะมองเห็นว่านะอย่าง องค์กรใหญ่ๆนะครับนะอย่างการบินไทย นะครับล้มละลายนะทุกวันนี้ก็ หารายได้โดยการนะไปขายปาท่องโก๋นะก็บอกว่าเดือนหนึ่งขายได้10 ล้านบาทนะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะ พออย่างไรนะครับในการเลี้ยงคนนะแต่ก็ รู้สึกว่าจะพอใจนะกว่าจะไม่ได้อะไรเลยนะ ในขณะที่เราก็เห็นข่าวสารนะครับว่ารัฐมนตรีคลังของเราเนี่ยนะออกไป โดยที่ไม่ได้มีการนะแถลง ชี้แจงนะครับทั้ง ผู้นำรัฐบาลเองแล้วก็รัฐมนตรีนะ ก็เหมือนกับก็ออกไปอย่างนั้นนะครับดูเหมือนว่า ไม่ได้มีความสำคัญอะไรนะที่ส่งผลกระทบในทางเศรษฐกิจการเงินไทยนะครับมีหรือไม่มีรัฐมนตรีก็ดูเหมือนว่าไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเราสังเกตดีๆนะมองให้ทั่วถึงเราก็บอกว่าสถานการณ์อย่างเงี้ย นะมันไม่สู้เป็นปกติ นะแต่ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าทุกท่านต้องไปเครียดวิตกนะหรือแตกตื่น แต่ก็ให้ทุกท่านเนี่ยนะครับควรจะเตรียมตัวนะเตรียมการรับมือไว้นะที่ถ้าเกิดแต่ละท่านเนี่ยทำตามที่ผมบอกตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับนะช่วงกันยายนตุลาคมปีที่แล้ว นะมีการกระจายทรัพย์สินนะเข้าไปสู่สินทรัพย์ที่แท้จริง นะอย่างเช่นเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย นะครับเงินสด ที่ดินเพาะปลูกนะครับแล้วก็เรื่องของทองคำ นะครับส่วนสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยนะบางท่านก็จะซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับยังถือหุ้นอยู่ นะครับนะหรือว่า ซื้ออะไรเนี่ยบางท่านบอกไปซื้อสลากนะครับนะพวกสลากออมสินสลากของธนาคารต่างๆคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นสินทรัพย์ทางการเงินนะครับนะหรือว่าแม้แต่เงินกระดาษเนี่ยก็เป็นสินทรัพย์ทางการเงิน นะแปลว่ามันมีมูลค่าเนี่ยสามารถจะพลิกผันได้นะมันไม่ได้มีประโยชน์ใช้สอยกับเราโดยตรงแต่มันเป็นสื่อ มันเป็นมีเดียนะสื่อที่เราจะใช้ในการแลกเปลี่ยน ในการให้สัญญากันไว้ใน contract นะครับนะซึ่ง เราก็พูดได้ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยมันโยงอยู่กับระบบการเงินที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมานะซึ่งมันจะต่างจากไอ้สินทรัพย์ที่แท้จริงนะครับที่เราใช้สอยอยู่เช่นบ้านที่อยู่อาศัยเราใช้หลับนอนพักผ่อน นะครับรถยนต์เราใช้ในการเดินทาง นะครับ พวกทองคำมัน storage wealth นะตามข้อมูลนะที่เล่าให้ฟังแล้วว่าในปี 1929 หรือก่อนหน้านั้นเนี่ยมันอยู่ที่ 25 ดอลลาร์ต่อออน พอถึงมาปี 1934 มันไปที่ 35 ดอลลาร์ต่อออน พอมาถึงปี 1980 มันไปที่ 850 ดอลลาร์ต่อออน มาปี 2011 มันไปที่ 1,900 ดอลลาร์ต่อออน 1 ออนทองคำเท่ากันแต่ราคาแตกต่างกัน ไม่ใช่ราคาทองคำขึ้นนะครับ แต่เป็นเพราะว่ามูลค่าของเงินกระดาษ Fiat Currency เนี่ยลดต่ำลง ทองคำ1ออน ในปีก่อน 1929 นะในปี 1934 ถึงปี 1971 ในปี 1980 ในปี 2011 จนถึงทุกวันนี้ 2020 มันก็คือทองคำ1ออน ตัวมันเองไม่ได้ มีการเปลี่ยนแปลง นะครับอะไรเลย นะแต่ว่าเงินกระดาษ Fiat Currency นั่นเองที่ลดมูลค่ามาลงมา ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ามันมี utilization นะหรือว่าอรรถประโยชน์ในตัวมันเองนะครับที่มันมีค่าในตัวมันเองในการใช้สอย แต่ถ้าเป็นพวกสินทรัพย์ทางการเงินนะเช่นเงินกระดาษนะเช่น contract สัญญาต่างๆในหุ้นในตราสารหนี้ รัฐบาลหรือเอกชน นะหรือว่าสลาก ต่างๆนะครับของธนาคาร สิ่งเหล่านี้มันเป็น contract เป็นสัญญานะก็แบบว่าถ้าระบบการเงินเนี่ยมันเกิดปัญหา เช่นเราไม่ทราบอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับอาจจะหุ้นร่วง ธนาคารล้ม นะครับนะหรือว่า นักลงทุนไม่เชื่อมั่นในพันธบัตรนะเทขาย นะครับหรือว่าค่าเงินร่วง นะดอลลาร์ ไม่มีเสถียรภาพอย่างเงี้ยก็ไปโยงกับเงินกระดาษ ทั่วโลกนะครับทำให้มันแกว่งไม่มีเสถียรภาพ เราก็ตอบไม่ได้ซึ่งมันโยงกันเหมือนกับใยแมงมุมนะมันก็จะไปดึงให้สินทรัพย์ทางการเงินเนี่ย ลดมูลค่าอย่างไร นะซึ่งคาดการณ์ได้ยากนะครับเพราะว่าเราไม่เข้าใจ correlation หรือความสัมพันธ์ทั้งหมด ของสินทรัพย์ทางการเงินที่มีอยู่ แต่ว่าสินทรัพย์ที่แท้จริงหรือ real asset เนี่ยเราใช้อรรถประโยชน์มันอยู่ นะเราใช้ ที่อยู่อาศัย นะในการหลับนอนนะคุ้มแดดฝน นะครับเรามีรถยนต์ในการเดินทาง นะครับเรามีทองคำไว้ storage wealth นะปกป้องความมั่งคั่งของเรา นะครับนะเราก็มีที่ดินเพาะปลูกนะในการที่จะได้ผลผลิตออกมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่พูดถึงเรื่องสินทรัพย์ทางการเงินนะครับไม่ใช่ financial asset นะแต่ว่าเราเอาอรรถประโยชน์มาใช้ ผมบอกว่าถ้าเกิดท่านมีสินทรัพย์ที่แท้จริงอยู่นะครับแล้วท่านรู้จักบริหารจัดการสินทรัพย์ทางการเงินนะรู้จักว่ามันมีความเสี่ยงของการแกว่งของการไม่มีเสถียรภาพได้เนี่ย นะครับท่านไม่ถือมันมากเกินไปนะอย่างเงินสดเนี่ยไม่ถือมันเยอะเกินไป นะครับหรือว่าพันธบัตรนะครับท่านต้องไป take risk ความเสี่ยงนะในกรณีที่ระบบทั้งระบบเนี่ยมันไร้เสถียรภาพเนี่ย นะครับ ธนบัตร เงินกระดาษพันธบัตรตราสารหนี้ ทั้งรัฐบาลและเอกชนนะรวมถึงหุ้นเนี่ย นะท่านจะถืออย่างไรเนี่ยนะท่านพร้อมจะ take risk ความเสี่ยงระดับไหน มันอยู่ที่การตัดสินใจของท่านนะครับนะแต่ผมบอกว่ามัน คือสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยมันโยงกันเพราะมันตั้งอยู่บน ระบบธนาคารนะซึ่งสร้างมาทั้งหมดมาจากหนี้สินในการพิมพ์เงินออกมา เพราะฉะนั้นถ้ามันเวลามันแกว่งแล้วเราก็ตอบยากนะตัวไหนจะร่วงตัวไหนจะล่มนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้จึงชวนคุยกันเห็นไหมครับคุยกันเรื่อยๆนะไม่มีสคริปต์นะพูดไปเรื่อยๆนะก็เตือนกันนะครับนะ แต่ว่าจะไม่พูดลึก นะไม่พูดเจาะจงลงไปในเชิงลึกนะครับนะซึ่งนั่น ผมจะคุยในการประชุมสัมมนา นะครับออนไลน์ ตรงนั้นจะพูดได้ ลึกเจาะลงไปได้ชัดเจนมากกว่านี้ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มปิดนั่นเองนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ติดตามผมอยู่แล้วนะประติดประต่อ ก็จะเข้าใจว่ามุมมองของผมเนี่ยก็คือให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ กระจายความเสี่ยงไว้ในสินทรัพย์ที่แท้จริง นะครับตัวนั้นสำคัญมาก ส่วนสินทรัพย์ทางการเงินเช่นเงินกระดาษ นะครับพวกตราสารหนี้รัฐบาลเอกชนนะพวกสลาก นะครับของธนาคารต่างๆใช่ไหม สิ่งเหล่านี้ท่านต้องไปดู เพราะว่ามันเมื่อมันเกิดการกระเพื่อมหรือการเสียเสถียรภาพ นะครับของระบบการเงินนะซึ่งสินทรัพย์ทางการเงินพวกนี้มัน based on คือมันตั้งอยู่บนไอ้ตรงระบบการเงิน เวลามันสั่นไหวระบบการเงินเนี่ย นะมันก็ไหวไปทั่วเหมือนแผ่นดินไหว นะบ้านเรือนที่ตั้งอยู่บนแผ่นดินไหวมันก็กระเทือนไปทั่ว แต่ว่าสินทรัพย์ที่แท้จริงเนี่ยนะครับไม่ว่าระบบการเงินจะเป็นยังไง เราก็ต้องหาที่อยู่หลับนอน เราก็ต้องใช้รถยนต์ในการเดินทาง เราก็ต้อง มีที่ดินเพาะปลูกนะไว้ เก็บเกี่ยวอาหารนะครับ แล้วก็ต้องมี physical gold นะทองคำที่แท้จริงไว้นะเป็น ตัว storage wealth นะเก็บความมั่งคั่งของเราเมื่อเราศึกษาย้อนไปในประวัติศาสตร์นะครับ ก็คุยกันยาวนะครับนะเกือบ 30 นาทีนะให้จุใจนะในช่อง ArjarnSek 5.1 นะครับคุยสัพเพเหระ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับนะที่ติดตามช่องผมอาจจะยาวสักนิดนึง แต่ว่าไม่มีสคริปต์นะพูดไปเรื่อยๆนะพูดจนคิดว่า เป็นสาระประโยชน์นะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตาม และสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ ก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาไป ค่อยๆย่อยไป นะครับ ส่วนใครนะอยากจะฟังลึก นะเจาะลึกนะก็สามารถลง ในการสัมมนานะครับเชิงออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ได้นะครับนะก็โอเคนะตรงนั้นก็สามารถย่นระยะเวลาของท่าน นะผมก็จะตอบอะไรได้ตรงมากขึ้นนะครับในกลุ่มปิดนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ